เกี่ยวเป็นอยู่บ่เกี่ยวเขาน่ะ
แบกแบก
ฮะ
แผนกแบก
โอ้ยเขาให้เกี่ยวมือนี่ฮะน่ะ
ลงมาเนี่ยเอาไว้รถผมก็ได้
ขาดไม่ได้เด้อบ่
ลำโพงลำโพง
เฮ้ย ขาดไม่ได้บ่อันนี้นะฮะบ่โอ้มื้อนี้ก็สิไปเว้าอยู่พุ่นบ่
อยู่ทงหมดละ
เอาไปเว้าอยู่ตรงขาดไม่ได้เลยเนาะคิดว่าเนาะ
นะครับบรรยากาศล่าสุดนะครับก็พร้อมแล้วเนาะ
โอ้ยเขามีอยู่
เจอต้นโนก็บบอก
อันไหนแอปบ่
แอปไอ้ที่ว่ามันเป็นขอบอ่ะมันจะบอก ตรงนั้นก็น่าจะบอกว่าพี่ชัยมันเป็นขอบอย่างงู้นอย่างงี้ใช้แอปตัวไหนอะ
ไอ้ดูดคลิปแกมาลงเมื่อวานแล้วมันมันดูไม่ได้ไง
อืมมันเป็นขอบ
แกไปเอากล้องอะไรไม่รู้ถ่ายมัวไปหมดเลย
อืม เห็นว่ามันถ่ายแล้วมันใส ก็เลยลองดู พอลองมา
แต่กล้องสวยจริงนะ กล้องสวยนะ
ใช้แอป
oppo อะ
ก็เลยใช้กล้อง oppo แล้วกันเนี่ยไม่นั้นลบทิ้งละแอปนั้นน่ะเออกล้อง oppo แล้ว
เดี๋ยวไปดูกันเขารุ่มอะไรกันพี่น้อง
เกิดอะไรนะครับตอนนี้ เต็มรถ เต็มรถไหมเนี่ย
ไม่เต็มไม่เต็มเหลือเยอะเลย
เหลือเยอะใช่ไหม
เหลือเยอะเลย
ลุงไปนอนเด้อลุงไปนอนเด้อไปค้างคืนนะครับ วันนี้เราไปค้างคืนนะครับ
สรุปค้างไหมค้างพี่
คุณชัยไปไหมแม่พี่ไปนะคะคุณชัยเตรียมเต็นท์
เห็นลุงว่าค้างนะ
ค้างเหรอ
ไปนอนด้วยนะคะ ไปกันกี่คนคะรถลุงยัง
เอาแล้ว ยังไม่ได้เตรียมยังเลย
เออเฮ้ยมายากของนอนหาทั้งหนาว
ใครก็จะไปเกี่ยวข้าวนะครับครั้งแรกในชีวิตที่เกี่ยวข้าว
เดี๋ยวเราไปถามก่อน
ครับครั้งแรกครับครั้งแรก
ครั้งแรก
ไปไป
ไป ไปไปไปรถคันไหนคะ
อ่าไปไปไปอย่างนั้นแหละไม่รู้จะได้เกี่ยวเปล่า
เอาไป
เอาตอบไม่ตรงคำถาม
ทำอะไรได้ก็ทำ
อันนี้ก็จะไป
แล้วเนี่ย
ลุงแหวงไปเปล่า
อ่าเพราะเราก็ไม่ได้
ไปไปไปว่าไปว่าได้
ไปเหรอ
ไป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 
โอ้แจ๋วเลย
ไป เกี่ยวเป็นไหมล่ะ
โอ้ยมาขนาดนี้ไม่ไปไม่ได้หรอกนี่
เกี่ยวเป็นไหม
ไปขึ้นรถ
เกี่ยวเป็นไหม
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดเนาะ
เกี่ยวเป็นไหมเกี่ยวข้าวน่ะ
เออ
ตกลงเขียนชื่อช่องว่าอะไรนะลุงแหวง
มือ
อ๋อนุกนุกทิพย์นุกทิพย์ Channel
เอาไม่ใช่สายสืบ
เห็นว่าเห็นว่า
สายสืบมสองเหรอ
เห็นเห็นว่าคุยกันไงว่ามันมีตัวปลอมเออตัวปลอมก็เปลี่ยนชื่อนี้มาเลย
อ๋อนั่นเป็นเป็นหนุ่มทิพย์ชาแนล
เออเออ มันจะได้ไม่สับสนเนาะ
อ๋อหนุ่มทิพย์ก็คือคล้ายๆกับว่าคนทิพย์แบบ
หลายคนเลย เออหนุ่มทิพย์ครับ
ที่จะหายก็หายไปอย่างนี้เหรอ
แต่ไม่ใหญ่
ทำไมไม่ตั้งทำไมไม่ตั้งว่านิรนาม
หนุ่มทิพย์
Channel ไปเลย
เนาะ
เออ
หนุ่มทิพย์ชาแนลนะครับ
เพราะมันชื่อเดิมมันตั้งแต่ตั้งนั้นเล่นแล้วตั้งแต่เปิดกล้องมา
โอ้
เป็นตั้งแต่เปิดช่องเริ่มทีก็
ต้นนั้นนะ
นี่ครับบรรยากาศ
ตั้งชื่อ
เออคงจะกลับเป็นชื่อเดิมมั้งจะดี
ล่าสุดเนาะ
โอ้
ลุง
ที่หน้าบ้านลุงนะครับ
ไอ้ชื่อเรียกกันรู้จักกันอยู่แล้วเนี่ย
ลุงลุงทิพย์ใช่ไหม
ลุงที่
ลุงหรือลุง
ลุงที่ไม่แก่
อ๋อนึกว่าลุงทิพย์
หนุ่มทิพย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไลฟ์สดอยู่ครับก่อนนะครับครับ
ตอนนี้โรงทานนะครับ
ไปเป็นแล้วไปครั้งเสื้อผ้า
นะครับลุงก็ standby แล้วนะครับวอร์มเครื่องรถ เดี๋ยวเราก็จะตามกันไปนะครับ เป็นขบวนนะครับ
เอามามาขึ้นมา มาขึ้นมาขึ้นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมามามาเอาขึ้นกันแล้วเนี่ย
ขึ้นเลย เดี๋ยวลุงจะออก
พี่มานา
มามามา
ตอนไหนนี่
มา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 ขึ้น
นั่งไงคันสีขาวนะฮะ อิ่มบุญนะไง
เอาว่าว่าว่า
คันนั้นนะ
ไปมา
อ่าขึ้นรถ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 
นอนแล้วเกี่ยวได้เท่าไหร่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวก็ไปแล้ว
เดี๋ยวไม่ไป
มัน
นอนเถียงหน้าเลยเด้อเขาสินอนข้างคืนเด้อ
อ๋ออยากไปเยี่ยมไอ้ลุงเตี๋ยเอ้ยลุงลุงเตี๋ยใช่ไหม
สูงเกือบสาม
ลุงเสือ
เออลุงเตี๋ย
อ๋อเพิ่นสิไปกินไก่ไก่อบฟางกับลุงเสือนะครับ
สูงเท่ารถ
อ้าวขึ้นแล้ว
โมให้
เลยอ่ะ
นะครับ
พูดให้โมหน่อยไม่ได้แล้วจะให้รีบไปไหนแล้วเนี่ย
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ขึ้นยังไงเนาะแบบนี้เนาะ
ลุงแหวงนะฮะลุงแหวงเขาจะไปนอนเนี่ยรุด
โอเคครับทีนี้ก็
บ๊ายบาย
เอาแต่ตัวไป
ลุงแหวง เครื่องนอนมีไหมเนี่ย
สวัสดีครับ
ไปนอนนู่นนะ
เอาเขาบอกว่าเขาจะกลับมาเนี่ย
<laughs>
เขาจะไปนอนเลย
กลับมาเปล่า ตกลงกลับไปเนี่ย
นอนหนึ่งคืนเลย
ตกลงเจ้าจะกินหรือเจ้าจะไปใช่ปะ
ถามลุงพลน่ะ ถามลุงพลต้องถามลุงพล
ลุงแหวงรีบลงเลยนะครับ
เอาแล้วจะมีคันไหนกลับมาแล้วเนี่ย
เจ้าเอาเสื้อผ้าไปใช่ปะ
โอ้ยไม่ได้เตรียมตัวไปนอน
ผมไม่กลับเด้ผมพรุ่งนี้ผมก็เลยกลับอุดรเลย
โอ้ยก็มาส่งกันก่อนไม่ได้นี่
เอาเพิ่นมาเพิ่นมาเพิ่นไม่ได้เอาไปเหมือนกัน เออ
สรุปไม่ได้นอน
ที่งานยังเราเนี่ยไปขึ้นไปฟังแล้วฟังแล้วว่าเพิ่นบ่ปล่อยเจ้าเดี๋ยวลุงพ่นเลย
แต่เรารอดูช่องนี้นะฮะเนาะโอเคนะครับ อนุญาตนะฮะ
รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น อนุญาตอนุญาตบรรยากาศที่วังเยี่ยมนะครับ รอรอดู
เราจะเก็บภาพบรรยากาศจากช่องนี้มาฝากนะฮะ
ยินดีครับ
เป็นการโฆษณาจ่าเอ็มไปในตัว
โปรโมทเป็นการโปรโมท
คนตัวตัวไปนั่งเยี่ยมกันทีก่อน
เกี่ยวข้าว
ไปทำคอนเทนต์ที่บ้านแมงกะบี้คืนและหาเข้าวัดที่ย่าดี
กำลังจะเดินทางไปเลย FC ทุกท่านจ่าเอ็มรถจ่าเอ็มใครไปด้วยอ่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยบอก
เพราะว่าผมจะเลยกลับเลย เห็นลุงบอกล่าสุดลุงว่าจะนอนนะ คุยกับผมแต่ไม่รู้ว่าลุงเปลี่ยนแปลงได้ตลอดก็ลองรอดูแล้วกัน
วัดวัดวัดมา
รอดู
รถผู้ใดเอาคัน
ออกไม่มั้งอ้าวเซเลน่าแล้วนั่น
รถพี่โนนาเหรอ
ออกรถใหม่เหรอ
ขายรถนั้นแล้วออกรถใหม่
ขายให้กับตันมา
เออสองแสน
เงินสดเลย
เงินเงินสด จ่ายเมื่อวานแสนห้า วันนี้ให้อีกห้าหมื่น
จบเลยเนาะ
จบเลยสองแสนวันนี้เราก็จะไปเกี่ยวข้าวแกเกี่ยวมือเอาเหรอหรือว่าไง
ยังไม่แน่ใจครับ นี่ครับบรรยากาศล่าสุดเนาะ
ก็ยังไม่ทราบนะครับว่าจะไปหรือเปล่า
ป้าไปด้วยไหม ป้าก็น่าจะไปนะครับผม คุณดำรงบ้านใหม่ค่ะไปเป็นกำลังใจให้น้องแมนครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเด้อบ้านใหม่เนาะเดี๋ยวต้องถามเดี๋ยวเจอแมงครับพี่ถามแมง
นี่นะครับ บรรยากาศเนาะก่อนที่จะเดินทางไปบางเยี่ยมกันนะครับ ก็รอดูนะครับ คลิปที่บางเยี่ยมนะครับ เราจะไปทำอะไรกัน คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ